สวัสดีค่ะ วันนี้ชิเต้นจะพาทุกคนมาเรียนรู้กับรายละเอียด basic สำคัญของภาษาจีนสนุกสนุกนะคะ คือมันจะมี 3 อันนะคะ ก็จะเป็นพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์นะคะ นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวเต้นจะท่องพยัญชนะให้ทุกคนฟังนะคะ จะแบบช้าๆเลยเนาะ เป็น เป เพ เม เฟ เต เจ เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จื ช ช จี ช ซ อี อู อ่ะที่วงไหมงงไหมที่วงอันนี้นะคะ คือมันจะเป็นเนี่ยนะคะจะเป็นเสียงหนัก ส่วนนี้จะเป็นสามตัวนี้จะเป็นเสียงเบานะคะ แค่ตัด h ไปมันจะเป็นเสียงเบา แต่ถ้ามี h เนี่ยสามตัวนี้นะคะ จะเป็นเสียงหนัก และอย่าลืม r ไปด้วยจะเป็นเสียงหนักนะคะอ้าวและอันเนี้ยคืออะไรมาอยู่เดียวๆกันแบบนี้ นี่ก็คือพยัญชนะกึ่งสระนะคะสำคัญนะสามอันเนี้ยพยัญชนะกึ่งสระเนี่ยสำคัญนะคะ แล้วก็เสียงหนักเสียงเบาสำคัญนะคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้กับสระนะคะ ก็จะเป็น R O R E U U นะคะสองตัวเนี้ยจะงงนิดนึง แต่คนที่เรียนแบบนานๆแล้วจะไม่งงนะคะ อย่างเช่นหนู เพราะอันเนี้ยจะเป็น U U แต่อันเนี้ยจะเป็น E นะคะ ซึ่งมันต่างกันแค่หัว เราต้องดูดีๆนะคะ บางคำสามตัวเนี้ยจะลดรูปอันนี้ไปนะคะ ได้แค่อันนี้นะคะ มันจะเป็นลบรูปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แต่มันไม่ออกเสียงตัวนี้นะ มันออกเสียงตัวนี้ยังคงเดิมค่ะ แล้วเราต่อไปเราจะมาเรียนรู้กับวรรณยุกต์นะคะ อ่ะ เอางงอ่ะทำไมวรรณยุกต์เป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยคือมันจะเป็นเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่นะคะ เราก็จะเชื่อมกันแบบนี้ แต่งงอ่ะทำไมอันเนี้ยเป็นเสียงสามมันได้แบบเนี้ยสามสี่ไม่เอานะคะ เพราะแบบเนี้ยอย่างนี้ใช่ไหมเราลากกันแบบนี้ทำไมไม่เป็นสามสี่ผิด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 เพราะฉะนั้นรู้ไหมทำไมมันเป็นแบบนี้ เพราะเราไม่ยกปากกา เวลาเขียนอย่างเช่นแบบเนี้ยเวลาเราเขียนคำใช่ไหมอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราเขียนเนี้ย เราไม่ยกปากกา แต่ตัวแบบเนี้ยอย่างเช่นแบบเนี้ย เรายกปากกาแบบนี้ เรายกปากกาเราก็จะเป็นเส้นเดียว มันเป็นกฎของมันนะคะ เป็นกฎของมันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่าง 4 ตัวนี้นะคะ กับ R นะคะ แล้วก็วรรณยุกต์4ตัวนี้นะคะ มันจะเป็น ปาป๋าป๋าป้า พาผาผาผ้า มาหมาหมามา ฟาฝาฝาฝานี่นะคะ ถ้าอยากเอาหลายๆตัวคือเราต้องไปต่อยอดกันนะคะ อย่างเช่น ไม่ต้องต่อยอดหรอก อย่างที่เราพูดว่าต่อยอดคือ เช่นอย่างเนี้ยพูดมาแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเป็นคำแล้วก็เอาพยัญชนะเดี๋ยวไปต่อเป็นคำนะคะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมมาพิมพ์ใน YouTube System ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย เชียร์เชียร์บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ